สวัสดีค่ะพี่น้อง สุผู้สุคน มื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะสิมาพามาเกี่ยวต่อเฟืองรับจ้างเด้อค่ะเด้อ <laughs> มาหากินหาอยากเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาไกลไกลทางอำเภอชุมพล จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ข้ามเขตท่าตูมมา เฮาอยู่อำเภอสนม ผ่านอำเภอท่าตูม แล้วก็มาอำเภอชุมพล ตามที่เขาลือเขาซา สิลองเบิ่งค่ะ อีหน้ากว้างใหญ่ไพศาล น้ำก็หลาย จักกบสิไปตอมอยู่จังไดดอก กบสิอยู่จังไดล่ะตาทอง
บ่ทันฮู้เลย สวัสดีครับ
<laughs> บ่ทันฮู้เลย เพราะว่ามันแปลกๆ ทีแล้วมันบ่ค่อยฮู้ลายสิหา ก็สิลองเปิดหาไปเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย ซ้อมๆ เบิ่งก่อน เอาแดมาละ 5-6 กิโล มันอยู่จะได้กบ อยู่ทางเฮาบ่
สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซี สวัสดีแฟนคลับทุกๆ ท่านครับผม
ในเล็บต่างประเทศ
มาตามเพิ่นล่ำเพิ่นลือเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าได้มื้อละ 5-6 โล บ่รู้คือกันว่าเพิ่นหาแถวใด
มันกว้างใหญ่ไพศาลเนาะ มันบ่ทันเห็นห้อยเลย ก็ตะกบอยู่ดีที่ไหน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูเยี่ยมกบไงจ้ะ
เป็นไดพามาเที่ยวมื้อนี้
โอ้ย ม่วน
ม่วนดี
อีก ไปอีกว่าง 20-30 โลก็ฮอดวาปีแล้วล่ะ
มา ไปที่ละเฮา
กลับบ้านพอดี หวดหนึ่งเขาห้างพอดี
สู้เยี่ยม
<laughs> อู้ ยายซ่องกบโตบักใหญ่เลย มา อู้ มีม
รัด รัด รัดไปรัดซอยเรา
มา มา น้ำมันเลิก น้ำมันหลาย โตบักใหญ่เลยนี่ โตใหญ่อีหลี
มันจะป้าเว้ย
เราตื่น มันโดดออก เราตื่น
มันอยู่ในไหน
มันอยู่ในตก
เอาละครับ เอาตามหากบใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ย บ่เห็นซ้ำพี่น้อง น้ำมันหลาย โดดกระโดดลงหม่องน้ำหลาย
หลายเด้
โตบักใหญ่เลย
ก็ทายท่านมาหลาย ทายท่านมาหลาย
ห้อยมันแน่บ่เฮ้ย
เห็นอยู่ห้อยนะ มันถอด กบทุกคนนะ มันหน้าตาเป็นจั่งใด คือหายากหาซาแถว่าท่านเห็นเลย อุ้ย หาจนเหมือนงาน เห็นแต่เขียดอีจิกไง อู้ คือเลย โอ้ บ่ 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 เมื่อย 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 ต้มผงเขาตา ก็คือ
ตาท่องได้หยัง อุ้ย ตัวใหญ่บ่ ใส่ตาท่อง โอ้ย
มันหนาวเลยมันพอดีน่านเขาพอละ ได้ส่ง
ปล่อยมันซะตาท่อง
ได้ส่งแล้วได้กบ
เฮ้ยยายส่งได้กบแล้วโอ้หมานแล้วยายส่ง โอ้ยอันตัวใหญ่ๆหันน่ะปล่อยเนาะ มาเอาตัวน้อยแต่ตัวนี้ก็ตัวใหญ่อยู่ดิพี่น้องตัวงามอยู่ ปนกินผู้เดียวอิ่มเลยตัวนี้ จังไดยาย
โอ้ยบ่คือเลยมาใกล้ซื่อๆเนาะวิทย์
ฮะ
บ่ใช่พ่อโจอยู่วิทย์เอ้ย ไผ
<laughs> มื้อนี้แล่นรถจากโล70-80โล
ติ ตั้งแต่ บางหัวหน้ามา ตัวนี้เขาเอิ้นให้หยังนี่ชุมพลดิ
ครับ ชุ่มช่อช้างบ่แม่นโซ่โซ่
ชุมพล
เอาไหม
ชุมพล
ชุม
ซุ่ม
ชุม
ซุ่ม
ชอช้าง
ชอช้าง
อืม
ชอระฆังงองูจอจานซอสิงซอช้างชอโซ่ จอกระเชอคู่กันยอผู้หญิงโสภาดอกสดาเงียบเหงาเลย
<laughs>
<laughs> ฮิว
อ๋อบ่ได้กบกับมวนนึกเอาล่ะพี่น้อง พูน ผู้หนึ่ง
น้ำมันหลายนี่มองนี้เนาะ ไหนกับคู่
ใกล้ๆเห็นแหละพี่น้องเอ้ยยายส่งหมานอีกล่ะโอ้มือนี้ยายส่งลิ้นการเนาะ ลมก็แห้งแห้งพี่น้องหนาว ของเราคุมงัวหน่อยยายส่งปล่อยออกจากคอกวังหนึ่งตัวใหญ่อ่ะก่อนหน้านะ พาเราพังกระเท น้ำมันเลิกเนาะ มันเลิกมันก็สิขึ้น มา หานใจละแม่เนาะ
จับผิด
นะ
จับผิดอยู่นึง
น้ำ
เสือบักหอย
สองมือ
นะ
ไปไหนบุญ
เอาเร็ว
มีน้ำมันไปง่ายแต่ต้อง
ซาใส่เสือกันหนาว
กันแดด
<laughs> กัน
กัน
อุ้ย หลุดมาเรื่อยบ่มื้อนี้ผัดเช้าเจยผัดหลงถุงมือ บ่เบิกเลยพี่น้องเอ้ย ยังเป็นเบาหวานย่านยาบาดมือ
โอ้หมานแต่ผู้เดียว เอาให้ยายมันหมานซะ ทีมงานมาท่านใดพ่อโตเด้อพ่อน้องพี่น้อง
โอ้ย อีหมูตาปู
ฮะตัวแรกแหงหมานครับถือว่าได้ มาเด้อขวัญเอ้ยเขียดอีโม
อิ วเขียนอีหมูตาปู
ท่านบ่เนาะ
ขีดอีหมูหน่อย
เขียดอีโมเอาตัวสองครับมาแล้วครับสองแต้ม
เฮ้ย
รุ่นรุ่นรุ่นเฮ้ยรุ่น
รุ่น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 
รุ่น รุ่น
ไงเก่าไงใหม่วะ
รุ่น รุ่นกันครับพี่น้อง รุ่นกันครับ
ไงเก่า
รุ่นกัน
โอ้
ไปใส่เรา
โอ้
เฮ้ยถอยโอ้ย
ไงเก่า
โอ้ย
นี่จะได้เนาะนี่เนาะ
โอ้ย ปอตาห้อย
สาม
โอ้
เขียดอีหมูโตท้ออดนี่
ย กบเฮาอยู่ใส่เหรอ กบอยู่น้ำยายส้ม
เออ
ถือว่ามามวนๆครับพี่น้องใครก็อยู่บ้านซื่อๆ
ว่าชั่วไข่ ลองเบิ่ง คือบ่
แม่กูแม่กูผูก
โอ้ย
ไปครับไปเอาน้ำตาท่องครับ เอาได้แล้วหมานแล้วทีมงานครับได้หมานกบแล้วพี่น้อง
กบหัวเขียว
ห่วย
นี่
กบหัวเขียวพะนะพี่น้อง
มัน
มัน
นี่ครับ ตัวงามอยู่ครับ
มาเยอะพ่วมเห็นอันกบสุพน
อ้าว กบ เป็นตัวของสีเนาะ
เออ
ตัวน้อยๆดอกคือจังเขียดพี่โมนี่แหละ
โอ้ใหญ่จิต
ได้กบใหญ่
นั่นเห็นบ่อีหยัง
อีก
นะ
มีมือกระไร
เฮ้ยทงหน้าเป็นสุดลูกหูลูกตาพี่น้อง มีแต่ต้นยูคาอ้อยต่อย ย้ายได้แล้วครับพี่น้องมึงใกล้ๆ โอ้ โอ้ย
กูขว
เกียกขี้ตมมนโอกโลก
น
เหลียงอุยหุยเลยพี่น้อง
มาเยอะขวนพ่วมพ่อกบชุมพล
เอาใส่ยาย
โอ้ยเหลือเงาะ
มันมีแต่ตัวใหญ่ๆอยู่มันนั่งหายาก เลี้ยงตัวใหญ่โพดพี่น้อง ตัวใหญ่อีหลีกบทางนี่มันจักตัวยังเฮ้ย
บ่พอจะกินอีกเออ บ่หมานเลย บ่คืออยากเห็นหน้าตากบทุกคนนี่
บ่ได้กบกับงุ้มปลาล่ะพี่น้องมานี่
ไปสิงมได้บ่เด้อ ป้าน้ำหลายไปอยู่ ป้ามันบอดหลายอยู่
ปลา
ลนที่เนาะ ตัวมันใหญ่อะโพด
ลองพี่น้องมือนี่ลอง
มาเซอร์เวย์ ไปแล้ว
<laughs>
น่ารัก
กันทุกขวากเลยวันนี้
พากันย่างเซินเล่นละพี่น้องมื้อนี้ แม่หนังคือห้องแห้งคักแท้ เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
โอ้มาเยอะหัวน้ำไผ่ใหญ่ๆเสือกผูข้าวมาให้คนนี้
เฮ้อ อู้ เอาได้ผู้ละโตแล้ว
มา เยอะปวดพี่น้องเอ้ย กบไปจะสี่เองกบทงกุลากบอันชุมพ้นแม่ล่ะ <laughs> ว่ากันล้อลองล้อลองงานกันเหงาสั่งมัน เฮ้ย อุ้ย
เห็นนี่หยัง
น้ำเพื่อง
ฮะ
นี่
อู้อู้ตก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 
นี่
ใส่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 
พี่อยู่น้ำน้ำพี่
เดี๋ยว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 ครับ
พี่ นี่ นี่
อู้
เพื่อมันมาบัดนี้
ซาซาซาให้พี่น้องมึงเนี่ย
เออเขาว่าสิเบิ่งทองเบิ่งเหล็กไห้
เริ่มมี <laughs> FC ว่าให้ทายทองไกลๆนะพะนะเพิ่นสิมึง เลขมึงเบอร์พะนะพี่น้อง
ไห้บ่มี
เออ
รัวมาแล้ว เห็นห้อยมันนั่ง
โตใหญ่อยู่ครับทางนี่แต่ มันห่าง
หายาก มันนั่ง โอ้
นี่บ่ได้ใส่ถุงมือมา ระวังเปลือกหอยเด้อระวังใบหญ้าเด้อ
แม่นค่อยๆเปิดบ่ค่อยเต็มที่เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
บ่เป็นหยังดอกบ่ต้องซีเรียสมื้อนี้ชิวๆได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
ฟังไว้ติ
ขอให้ออกมาเปิดหูเปิดตาพี่น้อง
ว้าว
เขียดอีโม
เขียดอีโมเขียดอีมืน
ออกมาหาเปิดหูเปิดตา ดีก็อยู่บ้านซื่อๆพี่น้อง ได้มารับแสงแดดฆ่าเชื้อโควิด
นั่นแหละ
บรรยากาศสดชื่นน้ำทงไฮทงหน้านี่แหละพี่น้อง มานี่พี่น้อง
เขียดอีโม
เอาละ <laughs> เอาเบิร์ดครับจังหวะนี้ ต้องไหนแล้วครับ ไปครับพี่น้องไปเมืองไกลๆครับผมตาท่องอู้ มีแต่ตัวงามๆเลยพี่น้อง นี่
อู้ทองแดงเหลือง
เหลืองหุยๆกบอยู่นี่เหลืองดีครับ โอ้เกียร์ขี้ตมมนโอกโลกเลย
โอ้มองได้ทีเองนะ
งัดลงไปของตาท่อง บ่ยอมแพ้ดอกพี่น้อง เอาจนได้หมดแล้วครับ นั่นก็เริ่มเปิดดากเปิดหลังแล้วล่ะพี่น้องเหลี่ยมภาพอยู่
สู้เยี่ยม
มา
เอาอีกแล้วทีเฮ้ย
พอเขา
เอาแล้วครับพี่น้องไปครับพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆครับผม
อยู่น้ำต้ม
น้องมึงกันครับ
ไปเบิ้งรุ่นอยู่น้ำต้มอยู่น้ำน่ะ
หนึ่งสองสามปุ้ย
เห็นบ่ เห็นลายเหล็กับ่
ต วใหญ่ๆ เหลืองอุ้ยหุยเลยพี่น้อง กบงามครับ
เออ
งามงามงามกบชุมพลงาม
สมหายาก
เอาอ้างกันแล้วพี่น้อง
งามบ่ งามงามเจ้าได้อีหยังนั่น
พูนอ้างกันแล้วพี่น้อง เฉียดที่โมกับอ้างน้ำเขา <laughs>
นี่
ไม่หนังอีก
ปีนเฟื่องขึ้นมา
โอ
นี่
้
นี่ ปีนเฟื่องขึ้นมานี่
เออ ทั้งสี่นะ
เออ
นี่อู้เดี๋ยวให้พี่น้องมึง
หาตัวเล็กดิ
ครับ
เอาเบิ่งเอา
เฮ้ย เอาอ้างอีกแล้วอ้างอีกแล้ว
แก้มใหญ่ๆเลยจ้าจ้าจ้าบัดนี้มีแห้งแล้ว
ฮะว่าสิบ่หมานกับหมานคือเก่าล่ะครับ
โจงมาล่ะ
ไงบ่ โอ้ มันออกกันสิ ที่จะมันล้มมาเสียวิ
มันบ่ออกดอกเฮาก็บ่ทันได้หลายเนาะ
โอ้ยมีตัวทำงาน
ชิวๆครับผม เพลงไหนคิดฮอดบ้าวรถไถบ่
นั่นวิทย์
เอาแล้วครับพี่น้องเอา
นี่ กำลังอันนี้กำลังปีบได้เลย
หมานแล้วครับสาวเจยหมานอีกแล้วพี่น้อง
อู้ ฮ่า โตจังสี่ไข่แน่
มีแต่ตัวงาม
เออ
แต่ว่าหายากยาก
เจ็บหลัง
โอ้ยกำลังดีขึ้นหอผู้บอลรถไถ
แน่ถ้าท้องยางมาอย่าปาก
โอ้ย
ท้องว่าคุยไปแปดก้นโหลด
พูดเป็นพูดหลุดแล้ววะ
ก่อน
กบโตนลงพี่น้อง น้ำหาก่อน
พอตัวหนึ่งสิ
เขียดอีโมตัวน้อย พ่อตาห้อยพี่น้อง
ง่ายๆไปที่นี่ตรงน้ำตรงน้ำ น้ำจะที่เละ
เมียบแล้วพี่น้องมานี่
พ่อได้ปนอยู่ขอจบคลิปมาหากบอำเภอชุมพลบุรีไว้เพียงสำนีเด้อค่ะพี่น้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ดูเยี่ยม
ถือว่ามา ทดสอบทดลองเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ ทุ่งนากว้างใหญ่ไพศาลลมก็แหงหนาวก็หนาวดากดำก็มา